สบายดี กู๊ดมอร์นิ่ง
เย้ คุณผู้ชมยังอยู่กับเราสองคนนะคะกับรายการสบายดีกู๊ดมอร์นิ่ง
สบายดี Good morning เดี๋ยวเดี๋ยว Good morning เออ
ไอตัวนั้นแหละ มาออกรายการด้วยไง
เออดีนั่งเฉยๆนั่งเออนั่งทำมือไป
นั่งเฉยๆไป
แต่ตอนนี้ความสนุกสนานนะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกับ
ใช่แล้ว
มินิคอนเสิร์ตขนศิลปินมาเพียบวันนี้
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะสบายดีทีวีหกปีมีแต่ให้ของเรานะคะอีกสักครู่คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้
เออ นะ แอ
วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มาแล้วมาแล้วสโมสรชิเมะ
เย้ ช่วยกันแรปหน่อยเร็ว
เอาละครับคุณผู้ชม แล้วก็มาถึงช่วงเวลาแห่งความสนุกที่น้องๆทุกคนต่างตั้งตารอคอยกันครับ กับมินิคอนเสิร์ตจากพี่ๆศิลปินค่ายเพลงอาสยาม ที่มาส่งมอบความสุขให้กับน้องๆทุกคน โดยเริ่มต้นความสนุกจากหกสาวสโมสรชิมิ ตามมาด้วยศิลปินสาวชาวเหนือแคท รัตกาล อาร์ สยาม ต่อด้วยสาวใต้สุดสวยอ๊อฟดอกฟ้าอาสยาม จากนั้นก็เป็นคิวของหนุ่มมาดเท่เอริโออาสยาม ตามมาติดๆกับสาวน้อยวัยใสน้องเพลงอาสยาม ต่อด้วยหนุ่มมาดเซอร์ช้างประชาชื่นอาสยาม ต่อด้วยสาวเสียงใสกอย่าอาสยาม ตามด้วยสาวใต้สุดเซ็กซี่ไอซ์ อาร์ สยาม ที่มาพร้อมกับสาวใต้มาดเซอร์เอเซียร์ อาร์ สยาม และปิดท้ายในช่วงนี้กับศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิตปาล ประกาศิต อาร์ สยาม
นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะคะวันนี้สำหรับศิลปินที่มา
น่ะ
ยี่สิบ กว่าชีวิต
ยี่สิบกว่าเบอร์นะวันนี้ร้องทุกคนมอบความสุขกับน้องๆทุกคนเลยแต่ช่วงนี้พักชม
โอ้โห ใช่แล้ว
เอ็ม วี นี้ก่อนวันนี้เธอก็มามอบความสุขให้น้องๆด้วย
อ่า
นี่แคว
เย้
อยากถามหล่อนวันมากเหรอ
เจ้าของเพลงมาบอกเอง
เออไหนลอง
ไหนขอสักท่อนหนึ่งไหม
วัดคุกวัดคุก
หนึ่งสองสาม
อยากถามหล่อนวันมากเหรอจะมาเอาไม่ขอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิในใน
ขอท่า
เอ็ม
ขอท่า
วีเห็น
มีท่าด้วยเอาท่าด้วยหนึ่ง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มามันต้องมีท่อนแรป
สองสาม
อ้าว
อ่ะ ฟังให้ดีๆมาทำอย่างนี้หล่อนมีจะเสียนะหล่อนดูไม่มีค่าสักบาทนะคะคุณแม่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมของจริงดีกว่าเออมากเลย
อยากทำมันวันมากแล้วฟิล์ม ณรินทร์ทิพย์ อาร์ สยาม มาดูกันต่อนะคะศิลปินเลยเพียบเลย
เย้
สบายดี กู๊ดมอร์นิ่ง